นี่ โอนเงินให้กับบุคคลอื่นนะครับเป็นบัญชีพร้อมเพย์ซะด้วยนะนี่บริษัทชาลีมิวสิกนะทุกคน ชาลีมิวสิกเห็นไหม บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนของเราเอง นะฮะโอนให้กับบริษัทชาลีมิวสิกนะ ชาลีมิวสิกเราโอนไปเท่าไหร่นักเรียน หนึ่งครั้งเราโอนไป หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าห้า
หลังจากที่กามินติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลี บินมาเมืองไทยเพื่อแถลงข่าวชี้แจงกับสื่อมวลชน กรณีจบความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มแน็กชาลี รวมทั้งเคลียร์ประเด็นร้อนต่างๆที่เกิดขึ้น และบอกว่าเตรียมจะฟ้องห้าบุคคล จนกลายเป็นกระแสร้อนแรงในโซเชียล ส่วนเรื่องที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีล บิ๊กบอสเวทีนางงามมิสแกรนด์เผยว่าเคยโอนเงินค่าตัวไลฟ์สดครั้งละหนึ่งล้าน กามินชี้แจงว่าตนไม่ได้รับไลฟ์ละล้าน แทบจะไม่ทราบเลยว่าผู้ว่าจ้างจ้างเท่าไหร่ เพราะได้รับเป็นเงินเดือนจากทางบริษัท โดยหลังจากที่กามินแถลงข่าวด้านณวัฒน์ก็โพสต์ข้อความสั้นๆว่ารำคาญกามิน อีกทั้งไลฟ์สดโชว์หลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินจากบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ไปยังบริษัทชาลีมิวสิกจำกัด เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าสิบห้า สตางค์ โดยระบุว่าเป็นสลิปการจ้างงานวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการจ้างงานคู่กัน ยอดเงินดังกล่าวรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว และทางบริษัทเป็นผู้รับผิดชอบให้ทั้งหมด แต่ในส่วนภาษีรายได้ประจำปีต้องไปเคลียร์กันเอง อีกทั้งบอกว่าจะฟ้องตนก็ฟ้องเลย แต่ฟ้องมาก็ฟ้องกลับได้ แต่งานนี้ชาวเน็ตเห็นต่างและแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมากมาย อาทิ ณวัฒน์บอกว่ากามินเรียกค่าจ้างแพงแล้วไม่ยอมลดด้วย แต่กามินแถลงว่าไม่เคยรับรู้ค่าตัวและรับงานที่บริษัทให้มา ณวัฒน์โกรธที่กามินบอกว่าไม่เคยได้เงิน และเปิดสลิปให้ดู ซึ่งเป็นการโอนเงินให้บริษัทชาลี ณ จุดนี้ณวัฒน์จะไม่สงสัยในตัวคนรับเงินไปจริงๆหรอ เขาโอนเงินเข้าบริษัทชาลี กามินไม่ได้รับหนึ่งล้านตามที่ณวัฒน์บอก การมีโอนเข้าบริษัทแล้วจะมารำคาญกามินด้วยเหตุใด ไม่เห็นมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหน ก็งงกับเขานะ กามินไม่ได้ว่าอะไรเลย เขาก็บอกไม่รู้ได้รับเป็นรายเดือน ลดอีโก้ลงหน่อยนะคะ จะเดือดฟาดอย่างเดียวเลย เขาไปทำอะไรให้ ทั้งนี้หลังกามินแถลงข่าวเสร็จ ทางแน็กชาลีได้มีการเคลื่อนไหวทางโซเชียล เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยร่อนจดหมายยกเลิกงานและไลฟ์สดขายสินค้าในวันพรุ่งนี้ก็คือ เจ็ด พฤศจิกายน และทุกๆงาน จนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติ หวั่นว่าเหตุการณ์ระหว่างแน็กกับนักแสดงต่างชาติท่านหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นส่วนตัวที่ขัดแย้งจะกลับเข้ามาเป็นกระแส และมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์นักแสดง และไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบใดๆ ต่อแบรนด์สินค้าของลูกค้าแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม พร้อมจะชำระเงินคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวน หากส่งสินค้ามาแล้ว ขอให้คำนวณและเรียกเก็บค่าสินค้าตัวอย่างกับบริษัทได้ ล่าสุดวันนี้แน็กชาลีได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก อีกครั้งว่า พรุ่งนี้วันที่ แปด เดือนพฤศจิกายน มาซื้อของกันนะ ทุกอย่าง สิบเอ็ด บาทครับผม ที่ช่องต่อต่อของผมตามรูปเลยนะครับ มาคุยเล่นกัน ตีกันนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกา โดยมีคอมเมนต์โฟกัสคำว่าตีกันนะครับ ว่าพิมพ์ผิดหรือตั้งใจ บางคนก็บอกว่าตีกันนะครับ พิมพ์ผิดแหละ จะพิมพ์ว่าดีกันใช่ไหม ให้ตีแหละ ห้ามไม่ฟังก็เอาให้เต็มที่ไปเลย สไตล์เขาพิมพ์แบบนี้แหละ พิมพ์ไม่ผิดหรอก ห้ามไม่ฟังก็ยุซะเลย